งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
คุณครูเสริมยัดดี เกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านสะดอหมู่ที่ ห้า ตำบลขวาวสินนรินทร์ อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อเผือก คุณแม่พลวนยัดดี เป็นบุตรคนที่ห้า จากพี่น้องทั้งสิ้น หก คน คู่สมรสชื่อ นางทิพย์สุคนยัดดี อดีตครูโรงเรียนบ้านกันเตรียง ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญมีบุตรชายหนึ่งคน คือนายรัฐสิทธิ์ยัดดี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกล ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ปัจจุบันทำงานที่บริษัทสยามเดนโซ จังหวัดชลบุรี ในตำแหน่งวิศวกร ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านสะดอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านสะแรอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จบประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง ปกสสูง ที่วิทยาลัยครูสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิตเอกบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประวัติการทำงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนสุรวิทยาคารเป็นเวลาหนึ่งปี วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านหนองว่า ตำบลตรวจ อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองว่า ตำบลตรวจ อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นครูโรงเรียนบ้านหนองว่า เจ็ด ปี วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านกันเตรียงจนถึงปัจจุบัน และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูชำนาญการ รวมระยะเวลาที่ทำงานที่นี่ ยี่สิบเก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบเก้า วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย รางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง หก ปี รางวัลเหรียญทองการประกวดกิจกรรมสภานักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า ปี ผู้ฝึกสอนรองชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อ อบจ.สุรินทร์ครับ รุ่นอายุ สิบห้า ปีหญิง ผู้ฝึกสอนชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุ สิบสอง ปีชาย จังหวัดสุรินทร์ ผู้ฝึกสอนรองชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุ สิบสอง ปีชาย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านกันเตรียง วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาที่ทำงานที่นี่ ยี่สิบเก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบเก้า วัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรัศมีเปรียบดีสุด ตัวแทนจากสภานักเรียนนะคะ ความในใจที่อยากบอกกับครูเสริมก็คือ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เรียนกับคุณครูเสริม คุณครูเสริมท่านเป็นครูที่ดีมาก ท่านสอนทั้งวิชาการ สอนทั้งประสบการณ์ชีวิต และจากนี้ขอให้คุณครูเสริมนะคะ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ขอให้คุณครูเสริมสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริยาดีจัด เป็นตัวแทนมาจากห้องม สาม ค่ะ ความในใจที่อยากจะบอกครูเสริมก็คือ ครูเสริมท่านเป็นครูที่ดีมากเลยค่ะ เป็นครูที่คอยสอนประสบการณ์ชีวิต เป็นครูที่คอยให้ความรู้กับพวกหนูต่างๆ มากมาย ก็ ครูเสริมท่านอยู่โรงเรียนนี้มาประมาณ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ก็อยากให้ชีวิตหลังเกษียณของครูเสริม มีชีวิตที่ดี มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูรัตนาวันสงวนชื่อนะคะ เป็นตัวแทนจากคณะครูของโรงเรียนบ้านกันเตรียงเลยนะคะ ที่จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับคุณครูเสริมยัดดีนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูเกษียณของเราในปีนี้นะคะ มุมมองในด้านการดูแลนักเรียน หัวใจสำคัญเลยก็คือกิจการนักเรียนที่คุณครูเสริมยัดดี ท่านเป็นคนดูแลมานะคะ โดยจะมองไปที่ฝ่ายปกครองนะคะ ซึ่งคุณครูเสริมได้เป็นต้นแบบและแบบอย่างที่ดีนะคะ ในการติดตามนักเรียนโดยมีกระบวนการในการติดตามนักเรียนที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงไปในพื้นที่เลยนะคะ ลงไปตามนักเรียนที่ขาดเรียนหรือไม่มาโรงเรียน หนีเรียน คุณครูเสริมท่านก็จะลงไปในชุมชนเลยนะคะ เมื่อลงไปแล้วเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีก คุณครูเสริมก็จะมีบันทึกข้อความนะคะ เชิญผู้ปกครองพร้อมกับนักเรียนกลุ่มนี้ให้มาพบฝ่ายปกครองของนักเรียน โดยมีการบันทึกข้อความ ถึง รายละเอียดที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้ได้มีพฤติกรรมส่วนนี้ การที่เราลง ถึงบ้านของนักเรียนมันก็จะเป็นการดูแลนักเรียน โดยเชื่อมโยงถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นอย่างดีค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ได้อยู่ในโรงเรียนบ้านกันเตียงร่วมกับคุณครูเสริมมา ก็คุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลนักเรียนนะคะ ก็เกษียณแล้วอย่าลืมคิดถึงโรงเรียนบ้านกันเตียงด้วยนะคะ
ค่ะ ดิฉัน ดรเฉลิมขวัญสปริงคราฟผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันเตรียงค่ะ ในวันนี้ก็นับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้กล่าวความรู้สึกถึงคุณครูเสริมยัดดี ตลอดระยะเวลา ที่ได้ ร่วมงานกับคุณครูเสริมยัดดีค่ะ ก็มีความรู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจ เพราะว่าคุณครู เป็นพ่อครูที่แท้จริงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ได้ดูแลเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูมีความทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจ ท้ายสุดนี้ ก็ขอให้คุณครูมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี